กลั้นไว้ อัดอั้นตันใจขอโทษนะทุกคนไม่ไหวละส้มตำปูปลาร้ามันทำพิษ มากูโล่งละ
คืนสยอง 3D ยินดีนำเสนอ ล่ากระสือตีนดอย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ หมู่บ้านตีนดอยเป็นหมู่บ้านที่สงบเงียบ ผู้คนที่นี่อาศัยกันอยู่เป็นชุมชนเล็กๆ มีไม่กี่สิบหลังคาเรือน อยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย เงินทองที่นี่จึงไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นัก ชาวบ้านมักจะหาของที่แลกมาได้นั้น เอาไปแลกกันต่ออีกที แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ใครได้ปลามา อยากกินผลไม้ใดๆ ก็เอาปลาไปแลก ด้วยเหตุนี้ทำให้คนในหมู่บ้านได้พูดคุยกันอย่างทั่วถึง สนิทสนมเคยเห็นหน้าค่าตากันหมด จนกระทั่งบนดอยสูงได้เกิดปัญหา เนื่องจากว่ามีโรคระบาดที่ติดต่อกันโดยการสัมผัส ชาวดอยบนนั้นจึงคิดหาวิธีหยุดยั้งโรคระบาดพวกนี้ เขาจึงให้คนที่ติดโรครักษาตัวอยู่ที่บนดอยให้หายดี ส่วนคนที่คัดกรองแล้วว่าปลอดภัย ก็จะอพยพลงมาชั่วคราว ลงมาอยู่ที่หมู่บ้านตีนดอยนี้ เพื่อไม่ให้ไปปนเปื้อนกับคนที่เป็นอยู่แล้ว จะได้ไม่เพิ่มจำนวน โรคระบาดมันจะได้ขาดหายไปเสียที พวกเขาจึงลงมายังตีนดอย กาตอผู้นำของชาวบ้านบนดอยจึงพูดกับผู้ใหญ่เหมือง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พวกข้าน่ะขออาศัยที่นี่สักพักได้หรือไม่พวกข้าเจอโรคระบาด
ไม่มีปัญหา หมู่บ้านของพวกข้ามีพื้นที่เหลือเฟือ ทางท้ายหมู่บ้านให้พวกเองอาศัยได้ เดี๋ยวให้ไอ้โก๊ะไปจัดเตรียมให้ก็แล้วกัน
มางั้นก็ตามมาเดี๋ยวพาไปดูบอกเลยที่เนี่ยผู้หญิงแจ่มๆทั้งนั้นมาแล้วจะไม่ยากกล้าพูดถึงผู้หญิงข้าน่ะอยากจะให้เองจัดที่พักแยกไว้สักหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้หญิงตามมาอีกคนชื่อปาเดือเป็นคนเดียวที่ไม่ติดโรคได้เลย
อย่าล้อเลียน
ได้เลยเดี๋ยวจัดไปให้แจ่มๆมือ
และเมื่อบ่ายคล้อยของวันนั้น ผู้หญิงที่มีชื่อว่าปานเดือนก็ลงมาจากบนดอยเข้ามาทางหน้าบ้านของหมู่บ้าน เมื่อเหล่าชาวเขาเห็นว่าสมาชิกของตนมาแล้ว จึงพาปานเดือนไปยังกระท่อมที่ขอให้โกะจัดหาไว้ให้หลังหนึ่ง ซึ่งกระท่อมหลังนั้นมันก็อยู่ห่างจากชายชาตรีออกไปประมาณ10 กว่าวาเห็นจะได้ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกระท่อมอีกหลัง ซึ่งที่นั่นเป็นกระท่อมของสาวงามอีกนางหนึ่ง ชื่อว่าดวงจันทร์
อ่ะเนี่ยเลยแม่เดือน อยู่ตรงข้ามกันเนี่ย อยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้พวกเราตรงข้ามกับแม่จันนี่แหละ งามทั้งคู่ หมู่บ้านข้าดวงจันทร์ขึ้นพร้อมกันสองดวงละ
ขอบคุงนะจ๊ะพี่โก๊ะที่จะหาที่หละที่นอนให้ข้า บุญคุงนี้ข้าจะไม่ลืมเลยจ้ะ
แล้วคืนนั้นก็ผ่านล่วงเลยไป ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ เมื่อมีสมาชิกใหม่เข้ามาในหมู่บ้าน มันก็ดูคลึกครื้นเฮฮาดี และเมื่อตะวันตกดินเหล่าชาวดอยที่มาใหม่กับชาวบ้าน ก็มักจะออกมาจับกลุ่มกันตามศาลาไม้ที่ตามสามแยกของหมู่บ้าน เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยน ยาดองเหล้ากับแกล้มเคล้าไปกับเสียงพูดคุยนับว่าเป็นค่ำคืนที่มีความสุขอย่างเรียบง่าย ชีวิตความเป็นอยู่ในที่ห่างไกลความเจริญแบบนี้ แต่ทว่าหลังจากนั้นไปเพียงแค่3 คืน มันก็ได้เกิดเรื่องบางสิ่งขึ้น ทิดโชคที่ออกมาหาปลายามดึกในคืนนั้น ได้วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาที่สามแยกที่ชาวบ้านกำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่ ทุกคนวิ่งเร็วเข้ามันมาแล้ว
ใครมา มาทำไม มายังไง มาได้ยังไง ก็น่าน่ะสิ เอ๊ะหนีอะไรมา หน้าตาเต๋อมาเลย
งั้นก็อยู่ถามมันเองแล้วกัน ข้าไปละ ในขณะที่ทุกคนสับสนงงงวย เหนือยอดไม้ในทิศทางที่โชควิ่งมา ทุกคนก็เห็นแสงสีเขียวเรืองโผล่ท่ามกลางขาคบไม้ มันมีลักษณะเท่าลูกฟุตบอล ดวงไฟประหลาดนั้น มันลอยพุ่งตรงเข้ามา แสงสีเขียวมันสว่างจ้า จนมองไม่เห็นใบหน้าและรูปร่างทั้งหมด แต่ก็พอจะมองออกว่าใต้ดวงไฟนั้น มีอะไรบางอย่างที่มันคล้ายเครื่องในห้อยระยะลงมาผมยาวปลิวไปตามสายลม แต่ผมก็ปิดหน้ามันไว้ จนมองไม่เห็นใบหน้าของผู้ที่เป็นนั้น
น่ะมาลาวะน่ะ อยากรู้ก็ไปถามมันเด้เขียวปีมาเลย
นั่นมันผีกระสือ ผีกระสืออยู่ไม่ได้แล้ว
โห รอกันด้วยสิลุง วิ่งเร็วกว่าหนุ่มๆอีก
เนื่องด้วยเหตุการณ์วงแตกในคืนนั้น ข่าวของผีกระสือที่ออกอาละวาดก็ดังกระฉ่อนไปทั่วหมู่บ้าน จนผู้ใหญ่เหมืองต้องตีเกราะรวมตัว เพื่อถามการเห็นของไอ้โชคว่ามันไปเจอเข้าที่ไหนอะไรยังไง และถามคนอื่นๆที่ได้พบเห็นจะได้หาทางออกร่วมกัน หมู่บ้านของเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไอ้โชค เอ็งไปเจอมันที่ไหน เมื่อคืนข้าออกไปหาปลาที่ท้ายหมู่บ้านที่ลำห้วย ข้าเห็นดวงไฟมันลอยออกมาจากพุ่มไม้ ซึ่งบริเวณนั้นมันก็คือกระท่อมที่พักของนางเดือนและนางจัน มันตรงเข้ามาทางข้าด้วยความที่ข้าตกใจแล้วก็กลัวมาก ก็เลยวิ่งไปทางสามแยกจนไปเจอวงเล่าที่ศาลานั่นแหละ
เอาผีมาให้พวกข้าอีกแต่เดี๋ยวนะเอ็งกำลังจะบอกว่านางเดือนที่เพิ่งมาเนี่ยกับนางจันเป็นกระสืองั้นเหรอ
นี่พวกเองหาว่าข้าเป็นกระสืออย่างนั้นหรือ สวยแบบข้าเนี่ยนะ จะเป็นผีกินขี้
ใจเย็นๆนะแม่จันข้าว่าไม่ใช่หรอกอย่าโกรธไปเลยแม่คนงาม
อ่ะเอาเข้าไปทบสักเท่าหัวงูหนึ่งอัตรา
นี่ไอ้โกะบักฮานี่เอ็งลองคิดดูดีๆแม่จันเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วถ้าแม่จันจะเป็นกระสือเหตุใดเล่าถึงเพิ่งจะออกมาอาละวาดเอาในตอนนี้แต่อีนางเดือนน่ะมันเพิ่งเข้ามาหลังจากพวกบนดอยน่ะพานางเดือนเข้ามา กระสือก็เริ่มออกอาละวาดแล้วยิ่งจุดที่เห็นมันก็เป็นจุดที่อยู่เหนือกระท่อมของนางเดือนอีกด้วยตรงนั้นมึงก็รู้ว่ามันมีแค่สองหลังซึ่งตัดแม่จันออกไปได้เลยก็มีแค่นางเดือนนั่นแหละก็มีเหตุผลแต่ว่า เรายังไม่เห็นคาตาเรายังไม่มีหลักฐานจะไปว่าแม่เดือนเขาแบบนั้นมันก็ไม่ถูกพวกเองล่ะกาตอนางเดือนน่ะมันคนของพวกเองไม่ใช่เหรอรู้อะไรก็บอกข้ามาเถิดพ่อผู้ใหญ่ฟังนะมันพวกเดียวกันมันคงบอกหรอกเราอุตส่าห์ใจดีเห็นว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ใช่ใช่เลย
ใช่แล้วเราอุตส่าห์ช่วยเหลือแต่กลับเอาผีมาให้เสียได้ไล่มันออกไปเลยทุกคนเงียบก่อนข้าทำอย่างนั้นไม่ได้ ข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านถ้าข้าตัดสินใจอะไรแล้วไม่มีหลักฐานแล้วถ้ามันผิดขึ้นมาล่ะข้าจะเอาหน้าไปไว้ไหนกันในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้ผู้ใหญ่บ้านจึงหาวิธีที่จะคอยจับผิดเดือนว่าเป็นกระสือจริงหรือไม่เพราะว่าถ้าหากว่ายังหาตัวไม่ได้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีผู้ใหญ่บ้านจึงได้นัดประชุมลับๆกับผู้ชาย 2-3 คนนั่นก็คือโชคโกะและลุงชาติเพราะว่า3คนนี้เป็นคนที่เคยเห็นกระสือและมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแผนลอบดักจับกระสือมันจึงได้เริ่มต้นขึ้นเอาละไอ้โกะคืนนี้เอ็งเอาซากเป็ดไก่เน่าเสียพวกนี้นำไปเทเอาไว้ที่กลางลานของหมู่บ้านแล้วเอาผ้านี่ไปตากไว้ใกล้ๆด้วย
พ่อผู้ใหญ่คิดจะทำอะไรเนี่ย มีผ้ากันเปื้อนให้มันด้วยเหรอ
ข้าเข้าใจแล้วจะให้มันปากพองตามความเชื่อใช่ไหมผู้ใหญ่
รู้อะไรอ่ะบอกข้าด้วยเด้ปากพองปากพองอะไรเหรอข้าตามไม่ทันเนี่ย
ก็ตามความเชื่อถ้าหากว่าผีกระสือมันเช็ดปากที่ผ้าบ้านใครแล้วเราเอาผ้านั่นไปต้ม ผีกระสือมันก็จะแสบร้อนปากพอง เราก็จะหาตัวคนเป็นได้ยังไงล่ะใครที่มีแผลที่ปากก็นั่นแหละ
ก็ฟังดูดีนะข้ากับไอ้โชคจะคอยเฝ้าให้ละกัน
เมื่อแผนการที่วางกันไว้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อพระอาทิตย์ตกแผนการนี้จึงเริ่มขึ้นในทันทีทั้งโชคและโกะต่างเฝ้าดูอยู่ที่พุ่มไม้หลังจากที่พวกเขาเอาซากไก่ที่เตรียมไว้ไปวางบนพื้นลานดินเป็นที่เรียบร้อยเตรียมดูว่าคืนนี้ผีกระสือมันจะมาหรือไม่เมื่อตกดึกบรรยากาศในหมู่บ้านวังเวงเงียบมากเพราะไม่มีใครออกมาข้างนอกบ้านเลยเนื่องจากความหวาดกลัวขนาดขี้เมาที่ติดเหล้าหนักหนีเมียออกไปกินเหล้าทุกคืนเมื่อมีเหตุการณ์ผีกระสือก็กลายเป็นคนอยู่ติดบ้านติดเรือนอยู่บ้านกับลูกกับเต้ากับเมียไปอย่างง่ายดาย
ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย ผีมาไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆยุงจะหามไปกินอยู่แล้ว
เอ็งอย่าบ่นไปเลยนะนี่เป็นหน้าที่สำคัญเชียวนะรีบไปปลุกตาชาติทีเผื่อมันมาเดี๋ยววิ่งไม่ทันนอนสลบสลายอยู่โน่นไม่นานนักเมื่อถึงเวลา2 ยามทั้งหมดก็เริ่มได้ยินเสียงหมาหอนดังไล่กันมาเป็นทอดๆดังมาจากทางท้ายสุดของหมู่บ้านไล่เข้ามาจนกระทั่งเห็นแสงไฟสีเขียวเรืองโผล่ออกมาจากยอดไม้แสงไฟนั้นตรงเข้าหาซากเป็ดไก่ที่เน่าเสียในทันทีและมันก็กัดกินอย่างไม่สนใจใคร
คืนนี้ ได้ลาภก้อนโต หากินในหมู่บ้านนี้มันช่างดีจริงๆ <laughs>
เฮ้ย นั่นไงมันมาแล้วหยอง
เงียบไว้ หากมันเห็นพวกเราแล้วก็ มีสภาพไม่ต่างจากเป็ดไก่พวกนั้นแน่เลยเมื่อผีกระสือมันกินเสร็จมันก็หันหาผ้าที่ตากเอาไว้เพื่อที่จะเช็ดปากจริงๆมันตรงเข้าไปยังผ้าผืนนั้นแล้วเอาผ้ามาเช็ดปากของมันก่อนที่มันจะลอยตัวสูงขึ้นแต่ในจังหวะนั้นไอ้โกะก็ไม่รู้นึกยังไงมันดันผายลมออกมาเสียนี่
กลั้นไว้ อัดอั้นตันใจขอโทษนะทุกคนไม่ไหวละส้มตำปูปลาร้ามันทำพิษ มากูโล่งละ
ทำบ้าอะไรของมึงเนี่ยมึงจะเน่าแข่งกับกระสือหรือไงล่ะกลิ่นนะพอว่ากระสือนะพอเลยตอนนี้มันรู้ตัวแล้วชิบหายกันหมดแน่
กลิ่นใช้ได้เลยนี่ไอโกะในไส้เน่าของมึงคงจะมีอาหารของกูอยู่ไม่น้อยเลยสินะ
งานเข้าละเพราะตดแท้ๆเลย
ทั้งหมดจึงรีบหนีกันไปคนละทิศละทาง ไอ้โกะมันรีบเข้าไปแอบที่ใต้ถุนเรือน ส่วนโชคและลุงชาติวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ในขณะที่ผีกระสือมันวนอยู่รอบตัวบ้าน ที่ไอ้โกะมันเข้าไปแอบ เพราะว่ามันตามกลิ่นของผายลมไอ้โกะมานั่นเอง แต่มันยังไม่มีทางที่จะเข้าไปในใต้ถุนเรือนได้ โกะที่หลบอยู่ในนั้นจึงเอามุ้งเขียวมาพันตัวไว้เพื่อกำบังกายซ่อนเร้น
พี่โก้จ๋า พี่โก้อยู่ไหน ออกมาให้ฉันจกขี้ซะดีๆ แม่จะจกให้ไส้ทะลักเลย
พุทโธธัมโมสังโฆโอ้โหมันก็จริงๆไปไกลๆเลยแม่คุณหิวก็ไปหาในห้องน้ำเด้
กูชอบของสดๆ ออกมา หนีไม่รอดหรอกน่า
เมื่อผีกระสือมันหาทางเข้าจนเจอ มันก็ลอยสวนวูบเข้ามา แต่ทว่าโกะที่ตั้งตัวรออยู่แล้วโกะมันจึงเอามุ้งเขียวที่คลุมตัวเองไว้ โยนใส่ผีกระสือและมันก็คลานออกมาได้ ส่วนผีกระสือที่ถูกมุ้งนั่นคลุม ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สนใจมุ้งนั่นเลยมันกลับลอยออกมาทั้งที่ยังมีมุ้งคลุมร่างมันอยู่ ผมยาวที่ปิดหน้าปิดตา มองไม่เห็นใบหน้าก็ว่าน่ากลัวอยู่แล้ว ยิ่งมาอยู่ใต้มุ้งแบบนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ มันลอยตามโกะมาทั้งที่มีมุ้งคลุมอยู่แบบนั้น โกะจึงรีบวิ่งไปทางบ้านของผู้ใหญ่ พร้อมกับแหกปากร้องลั่น ซึ่งเมื่อมาถึงโกะก็เห็นว่าโชคและลุงชาติมารออยู่ที่นั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่ผู้ใหญ่บ้านถือปืนออกมาในทันที และลั่นกระสุนออกไป ไม่รู้ว่าโดนมันหรือไม่ แต่เมื่อได้ยินเสียงปืน กระสือสาวจึงลอยตัวสูงขึ้นและหายไปหลังยอดไม้ พร้อมกับมุ้งเขียวนั่นเอง ไฟสีเขียวของมันค่อยๆลอยสว่างไกลออกไป เกือบไปแล้วไหมล่ะพวกมึง ว่าแต่มันได้เช็ดปากหรือเปล่าเนี่ย แผนสำเร็จไปได้ด้วยดีผู้ใหญ่ ถ้าไอ้โกะมันไม่ตดออกมานะ ป่านเนี้ยเดินกลับมาหล่อๆแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น จึงพากันเดินไปที่ผ้าผืนนั้นที่อยู่ที่กลางหมู่บ้าน และเอาผ้าไปต้มตามความเชื่อของคนโบราณ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ปานเดือนออกมาจากเรือน พร้อมกับผ้าพันแผลที่พันหน้าของตนเองเอาไว้ โชค โกะและผู้ใหญ่ที่หลังจากต้มผ้ากันเสร็จ จึงพากันออกมาเดินหาดูเพื่อหาดูความผิดปกติของคนในหมู่บ้าน เมื่อเห็นเดือนมีผ้าพันแผลปิดหน้าทั้งหมดจึงตรงเข้าไปถามในทันที นั่นไง เจอตัวแล้ว ทุกคนจับอีเดือนเอาไว้ มึงเป็นกระสือ เปิดผ้ามันออกดูเลยเมื่อมีแผลจริงๆด้วยทำไมทำงี้ล่ะ
อะไรกันอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นกระสือ ฉันไม่ใช่กระสือ
ก็แล้วแผลที่ปากมึงล่ะว่าไงกำลังบวมเห่อเชียวนะ หนีร้อนมาพึ่งเย็นแท้ๆ
ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ก็อย่าหาว่าพวกข้าใจร้ายละกันนะ
จับอีเดือนมัดไว้กับหลัก
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ใช่กระสือจริงๆ ทำไมไม่เชื่อกันเลย
และในช่วงบ่ายของวันนั้นเดือนก็ถูกมัดไว้ที่หลักที่ฐานของหลักนั้นมีกองฟืนถูกสุมเอาไว้อยู่เตรียมจุดไฟไว้หากว่าเดือนไม่ยอมรับสภาพเธอก็จะต้องถูกเผาทั้งเป็นพร้อมกับเหล่าชาวบ้านที่พากันมาคาดคั้นความจริงบ้างก็เอาหินขว้างปาใส่เดือนจนหัวร้างข้างแตกเดือนถูกทุบตีอย่างทารุณทั้งที่ยังถูกผูกติดอยู่กับหลักแต่เธอก็บอกออกมาด้วยเสียงที่เจ็บปวดว่าเธอไม่ใช่กระสือ
จะต้องให้ฉันบอกอีกกี่ครั้ง ว่ากระสือไม่ใช่ฉัน ฆ่าฉันให้ตาย ฉันก็ไม่ยอมละ
แล้วไอ้แผลที่ปากนั่นคืออะไรล่ะอธิบายได้ไหมล่ะเดือน
เมื่อตอนเช้า ก่อนที่ฉันจะเดินมากะลา มีใครก็ไม่รู้ สามง มันแอบเอาไม้มาฟาดปากฉัน
มึงอย่ามาแก้ตัวอีเดือนใครจะไปฟาดปากมึงแก้ตัวน้ำขุนๆที่ปากมึงเป็นแผลก็เพราะตามความเชื่อที่พวกกูเอาผ้าไปต้มกระสืออย่างมึงน่ะถึงได้หน้าแหกอยู่ตอนนี้ไงมึงคงจะเช็ดปากในคืนนั้นใช่ไหมมึงหนีไม่รอดแล้วล่ะเมื่อผู้ใหญ่พูดจบชาวบ้านจึงช่วยกันเอาหินขว้างปาขับไล่เดือนออกจากหมู่บ้านเดือนจึงต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปยังแห่งหนตำบลใดแม้ว่าทุกสิ่งที่เธอพยายามอธิบายมันก็เป็นเรื่องที่เกิดกับเธอจริงๆแต่ดูเหมือนคำพูดของเธอจะไม่มีน้ำหนักเอาเสียเลยเธอค่อยๆเดินออกจากหมู่บ้านท่ามกลางเสียงสาปแช่งด่าทอของชาวบ้านแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่ถูกเผาทั้งเป็นเดือนพยายามมองในแง่ดีว่าอย่างน้อยก็ยังมีลมหายใจอยู่นั่นก็คงจะพอแล้วหมดเรื่องหมดราวสักทีนะมึงอย่ากลับมาอีกล่ะ เมื่อแสงตะวันลับซึ่งขอบฟ้าไปของเย็นวันนั้นชาวบ้านจึงแยกกันไปด้วยความสบายใจที่เพิ่งจะขับไล่ผีกระสือออกจากหมู่บ้านไปได้เวรยามต่างๆที่เฝ้าจัดระวังกันไว้ก็ถูกยกเลิกทั้งหมดเพราะสบายใจ คิดว่าเรื่องร้ายๆมันคงจะจบลงไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคิดผิดกลางดึกในคืนนั้นกบที่กำลังออกมาหาปลาอยู่ที่ท้ายทุ่งและกำลังจะกลับเข้าในหมู่บ้านเขาก็สะดุดตากับแสงประหลาดอะไรบางอย่างที่เล้าไก่ของผู้ใหญ่บ้านซึ่งผู้ใหญ่บ้านเรียกได้ว่าเป็นผู้ทำฟาร์มไก่รายใหญ่สุดของหมู่บ้านนี้
แสงดาวพราวฟ้าเย้นั่นแสงอะไรวะนะไม่ใช่ละแบบนี้ไม่ใช่ดวงดาวแล้วโอ้โหเขียวปีอย่างนี้นี่มันดาวซินโดรมแล้ว
เห็นค่าแล้วเหรอ มึงรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนกว่ากูจะได้เข้ามากินไก่สดๆที่เล้าผู้ใหญ่ได้
หอสว่างวาบมาเลย
แต่ไม่ทันที่โกะจะได้แหกปากร้องผีกระสือมันก็พุ่งเข้ามาจนโกะล้มลงสองมือพยายามที่จะกันผีกระสือเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าเรี่ยวแรงของมันจะมีมากกว่าที่คิดในขณะที่โกะต่อสู้ผมที่ปิดผีกระสืออยู่มันก็พลิ้วไหวไปตามแรงเหวี่ยงโดยระยะที่ใกล้ทำให้โกะเห็นใบหน้าของกระสือตนนั้นเข้าอย่างเต็มตาซึ่งนั่นก็คือแสงจันทร์และที่ปากของแสงจันทร์ก็มีรอยผุพองอยู่ด้วยในขณะที่โกะกำลังจะแย่มันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งพุ่งเข้าใส่กระสือสาวจนมันเซถอยออกไป
มึงสินะที่ล่อมาตีปากกู เพื่อโยความผิดมาให้กู คิดว่าพวกมึงสองคนจะเอาชนะกูได้เหรอ
ใครบอกว่าสองคนกันล่ะ เอ๊ะอะไรกันนะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนของเดือนจึงออกมายังที่เกิดเหตุสิ่งที่เห็นก็ทำเอาทุกคนต้องตะลึงเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือผีกระสือของแสงจันทร์สาวสวยในหมู่บ้านที่บัดนี้มีแต่หัวติดกับพวงไส้ระยะ
ความแตกจนได้สินะ เออ กูนี่แหละ มึงรู้ไหม ตลอดเวลา กูต้องระหกระเหิน แอบถอดหัว ลอยออกไปหากินนอกหมู่บ้าน พออีนางเดือนเข้ามา นี่จึงเป็นโอกาสเหมาะที่กูจะออกมาหากินในหมู่บ้านได้ และโยนความผิดให้มัน แต่แผนที่กูวางไว้ กลับต้องมาพังเพราะมึง ไอ้โก๊ะ ไอ้เวร มึงออกมาหาหอกอะไร
เย้ขอโทษได้ไหมล่ะก็ไม่รู้อ่ะ
แสงจันทร์พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วแต่ว่าเสียงปืนในมือของเดือนก็ดังขึ้นอีกและดูเหมือนว่ากระสุนธรรมดาจะทำอะไรกับมันได้ไม่มากนัก
ลากแค่นี้เองเหรอ อุตส่าห์กะขึ้นไปบัวลอยสภามาก็หนัก ใช้ไม่ได้ประโยชน์เลย
นางเดือนเอานี่ไปนี่เป็นกระสุนปลุกเสกข้ามีเก็บไว้ลูกหนึ่งพอดีพลาดคือจบอาจารย์ข้าได้ให้ไว้นานแล้วผู้ใหญ่บ้านโยนกระสุนนั่นให้กับเดือนเดือนรับมันมาและใส่เข้าไปในลังเพลิงซึ่งมันก็โชคดีที่ขนาดของมันพอกับปืนของเธอเป๊ะเดือนยกปืนขึ้นเล็งขณะที่ผีกระสือมันพุ่งตรงเข้ามา
กละไปกินขี้โน่น แม่สัว แต่ชั่ว โอ๊ยนางเดือน กูจะฆ่ามึง หน้าของข้า หน้าเละขนาดนี้ คงที่ตาย น่าจะเป็นแม่กระสือมากกว่านะ มาฟาดปากใส่ล้ากูได้ ทุกคอรีบลามันปะ มันรอเป็นโน่แล้ว
กระสือจันได้ค่อยๆลอยไต่ระดับสูงขึ้นหายไปทางยอดไม้ทิศทางนั้นก็คือกระท่อมของนางทุกคนจึงรีบวิ่งตามไปและเมื่อมาถึงภาพที่ทุกคนเห็นก็คือร่างของจันที่คลานออกมาจากในตัวบ้านออกมาถึงรั้วบ้านแต่หัวกับตัวได้ต่อเข้ากันไปแล้วแต่สีเขียวยังสว่างเรืองอยู่ภายในเหมือนจันพยายามจะหลบหนีออกไปแต่ทว่าใบหน้าของเธอมันได้เละไปแถบหนึ่งด้วยคมกระสุนร่างนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนั้น
อีเดือน มึงกล้าดียังไง มาทำหน้ากูแหกได้ถึงเพียงนี้ กูจะจกไส้มึง งั้งเหรอ แม่โคเก ข้าคิดว่า คงได้เวลาปิตานาง กระสือสาวสวยสังหารแล้วละมา
เดือนยกปืนขึ้นเตรียมจะซ้ำแต่ก็ไม่ทันที่จะได้ยิงเพราะร่างของจันที่กระตุกอยู่ตรงนั้นค่อยๆหยุดไปก่อนแววตายังเหลือกเบิกค้างจ้องมายังทุกคนมือของจันยังคงค้างอยู่ในท่าชี้หน้าทวารทั้งหมดเปิดออกและแน่นิ่งไปตรงนั้นเมื่อรุ่งเช้าทุกคนต่างมาขอโทษเดือนและยกให้เธอเป็นวีรสตรีปกป้องหมู่บ้านกลายเป็นตำนานเล่าขานไปอีกนาน